จะเจอกันในฐานะนักธุรกิจก็มารับในส่วนของเซวาค่ะ product นี้เองค่ะ
ก็เข้ากับคอนเซ็ปต์ร้อยร้อย
แต่ว่า
ใช่เข้ากับคอนเซปต์มากๆเลยดีใจมากๆ
ล้าน
คือดูรายการนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะแล้วก็แบบวันหนึ่งเราได้มารับรางวัลของเขาก็แบบ happy มากเป็นกำลังใจมากๆเลย
เหมือนแบบความเขาเรียกมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่เขาจำได้ไหมว่าวันแรกที่พวกเราเจอกันนะวุ้นยังมีแค่ product ตัวเดียวประมาณแบบห้าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเอ้ยเราจะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวเราจบหรือเปล่าคือตอนนั้นก็ยังแบบไม่ได้มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายพอคุณภาพสินค้ามันดีคนกลับมาซื้อเยอะมันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอะ
อ่า
ทุกวันนี้เซวาก็ทะลุเป้าหลายร้อยล้าน
ค่ะ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นสมพรปากค่ะก็ก็ดีค่ะถือว่าแบบยอดขายดีกว่าที่คิดแล้วก็
อ่า
ก็อยากให้มันขึ้นไปทุกปีอะนะ
อืมถือว่าหายเหนื่อยกับสิ่งที่แบบทุ่มทุนใช้เวลากับมัน
ขึ้นไปเรื่อยๆหายเหนื่อยค่ะยิ่งยิ่งแบบเวลาที่เราเจอคน หลายๆคนเนี่ยบอกว่าใช้เซวาเหมือนกันแล้วก็เนี่ยมันดียังไงหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้เรายิ่งแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วตามที่เราคาดคิดไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ได้ผล
จะแตกลายเพิ่มอีกไหมคะ
มีค่ะก็คือปีนี้มี product ที่จะมาเซอร์ไพรส์อีกสองตัว สิ้นปีนี้อะเออปลายปีนี้ได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ปีหน้าก็จะมีอีกอาจจะแตกลายเป็นอย่างอื่น
ก็คือไม่ทำงานในวงการแล้ว
ก็รอดู งานในวงการก็น้อยลงเรื่อยๆค่ะ
ละครหนังไม่เล่นแล้วเออ
ทำน้อยลง มันก็ตามวัยอะเนาะเราก็อยู่วงการมาแบบยี่สิบปีแล้วอะก็ถึงเวลาอะไรนะ
ไม่รับเอง ไม่มีเวลา
มันมันก็ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็มีส่วนของไม่รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอมันโตขึ้นเราก็แบบก็ต้องดูว่างานไหนที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เราเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลายอย่าง
กด แต่ว่าตอนตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ถ่ายถ่ายละครมีถ่ายละครก็รับบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ บ่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรับไม่ให้หน้าหายไป
เออให้ทุกคนยังเห็นอยู่ก็ไปดูใน ไอ จี ไปก่อนละกัน <laughs> แต่เซวาก็ยังวนเวียนอยู่นะตามสื่อบ้าง
เอ่ออ่ะช่วงนี้เหมือน ดูผอมลงมากอ่ะ
ใช่ก็พยายามแบบจริงๆก็กินเท่าเดิมนะแต่ว่าพยายามลดเมื่อก่อนคือแบบไม่ไม่เคยลดไม่เคยตั้งใจลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เริ่มแบบเออลดความอ้วนนิดนึงดีกว่า
ทำไมอ่ะ ก็พี่ไม่อยาก เออทำไมอยากลด
คือเหมือนรู้สึกใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นคือลดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบอดอาหารนะกินเท่าเดิมแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ออกกำลังกายมากขึ้น
หายไปเยอะไหมคะน้ำหนักหรือว่าสรีดแบบ
ประมาณสองโลอะค่ะไปสองโลเองนิดเดียวใช่
อ๋อ เออ
เกินแต่ว่าดู
แต่เอวก็เล็กเอวบางมากเลยค่ะ
เอวเลย
เหลือเท่าไหร่คะ
เอลยี่สิบสามตอนนี้ เมื่อก่อนจะแบบยี่สิบสี่ห้าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะลดลงอ่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าเออสบายขึ้น
ทำยังไงกับเสื้อผ้าที่ใส่มาก่อนหน้านี้
มันก็มันก็ยังไซส์เดิมแต่มันก็แค่แบบต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณนิกว่าไงบ้างคะผอมพอดีแล้วหรือว่าผอมไป
เออ
คุณนิกคุณนิก
เขาบอกโอเคกำลังดีค่ะใช่
เออ
ใช่
เขาชอบ แบบไหนมากกว่ากันตอนนี้หรือเมื่อก่อน
ไงก็ได้ เรื่องไม่เยอะค่ะวันนี้
เออ
ได้หมด
เราไม่ได้ซีใช่ไหมว่าเราจะอ้วนจะผอมใด
ไม่แต่เขาก็ไม่อยากให้ผอมมากหรอกเพราะว่าก็เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าตอนนี้เราชอบ
เขาบอกโอเคแล้วตอนนี้
ๆไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นกำลังดีซึ่งยากมาก
ไม่ต้องลง
เพราะว่าการขึ้นน้ำน้ำหนักขึ้นมันง่ายมากไงแต่ว่า
แต่ลงมันยาก
ลงมันยากกว่า
หลายคนก็มองว่าแบบดูแลตัวเองดีมากอ่ะโทษนะอายุก็อาจจะแบบเพิ่มแต่ก็ยังยังดูแลตัวเองดีอยู่
พูดมาเลยดีกว่าถ้าจะพูดขนาดนี้ ก็อายุก็ก็เข้าเลขสี่แล้วอ่ะพูดตรง
เออ เออ
ชวนไปออกกำลังกายด้วยกัน
ๆก็ออกกำลังกายออกกำลังกายก็ก็ต้องดูแลตัวเองไอ้ไม่มันยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีจุดที่มันต้องดูแลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะรู้แล้วว่าทำอะไรแล้วมันจะสวยทำอะไรแล้วมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เราก็เอามาใช้กับช่วงนี้แหละ
ก็จะสตาร์ทอยากจะสตาร์ทไปเท่านี้
ซ่อมหน่อย เฮ้ยอยากเหมือนกันเดี๋ยวห้าสิบมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง
โอ้โห
สิบปี
เออ พี่วุ้นขอถามเรื่องไอหน่อย
อ๋อค่ะ
อืมพอจะทราบข่าวอะไรบ้างไหม
ข่าวอะไรอ๋อ
ที่แบบเหมือนมีคนออกมาแฉว่าใช้
ผ่านทางไอจีอะค่ะ
สามีร่วมกับไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
โหคือแบบได้ยินผ่านๆมากๆเลยอ่ะเลยแบบไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืมเหมือนเริ่มมันเริ่มมีคนออกมาแฉเรื่อยๆเรื่อย
เหมือนเหมือนได้ยินผ่านๆไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้ detail อะไรเลยอะค่ะแล้วก็แบบเห็นตามข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมายเลย
ๆไม่ได้แฉ
ไม่ไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่ไม่รู้แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะดู
ไม่ได้คุยกับไอซ์
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะแต่ว่าก็ก็เท่าที่อัปเดตกันใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นน้องเขา happy ดีมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
เท่าเท่าที่พี่บุญรู้จักพี่ไอคือเขาเป็นคนเข้มแข็ง
ใช่เราวุ้นคิดว่าเขาอยู่ในวงการมานานมันแบบ ไม่ว่าอะไรมันก็เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะค่ะ ใช่เราเราพวกเราเนี่ยพูดเลยด้วยกันผ่านข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าตอนนี้เขา
อืม
happy ดี
แสดงว่าเราไม่ได้ห่วงเพื่อนมากว่าเพื่อนจะรับมือไหวไหมว่าสภาพจิตใจเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าแบบลูกเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ลุ้นเรื่องอื่นว่าเรื่องอื่นมันคงไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่แล้วอะ
อืม
เอากับดีกรีสามีเขาอะคะที่บอกว่าเป็นเศรษฐีฝรั่งเศส top five อันนี้เราพอรู้เรื่องไหมคะ
เออ ก็เคยไปงานให้เขาตอนที่เปิดเอ่อที่ที่แกลเลอรี่ตอนนั้นนะคะ art gallery ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเจอ
ที่ไหนนะ
เคยที่ที่เมืองไทยใช่เคยไปงานให้ให้ไอซ์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอใครเลยยังไม่เคยเห็นตัวจริง
แกลเลอรี่ที่ไหนนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นให้ detail อะไรไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องรู้ไปว่าคนนี้คือระดับ top five หรือก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ว่าเป็นรู้รู้รู้ค่ะรู้รู้
อื
แต่ก็มั่นใจว่าไอซ์ก็น่าจะศึกษามาดีก่อนที่จะตกลงปรงใจกับเขา
ค่ะใช่ใช่ก็ต้องคุยกันแล้วเยอะแยะมากมายแล้วแหละ
อืม
แหวนอยู่ในมือ
เออ
แสดงว่าตามข่าวที่ลงว่าเป็นเศรษฐีระดับ top five ชื่อนี้ก็คือคนใช่ใช่ไหม
คือตามข่าวเนี่ยเดี๋ยวมาถามวุ้นเลยวุ้นไม่รู้ว่าข่าวมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนได้เจอคนที่แบบดีดูแลได้แล้วก็แบบ
แต่ก็คือเป็นเศรษ
รักกัน happy ดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนอกนั้นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแหละ
อืม
ห่วงเรื่องนั่นไม่ไม่ก็ดูไม่ไม่ห่วงอะไรนะดูแบบปกติรอคือจะห่วงต่อเมื่อเขา
อยากเจอน้อง
มีอาการแต่นี่ก็ดูเขาปกติก็เลยไม่ไม่รู้จะห่วงอะไรอิจฉาได้ไปเที่ยวด้วย
แฮปปี้
แต่ว่าพี่ไอก็ไม่ได้ปรึกษารอบ
โอเค
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มี
ข้าง
โอเคนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ